สวัสดีค่ะ นางสาวจิรตินันท์คำนวณค่ะ จากคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเครื่องมือหรือว่าบริการที่น่าสนใจ ที่น่าใช้สำหรับสังคมออนไลน์ค่ะ ซึ่ง ที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ น่าจะเป็นแอปยอดฮิตที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เป็น ตัวช่วยของนักศึกษาในทุกๆช่วงวัยตั้งแต่มัธยมต้นยันม.ปลายยันมหาลัยก็ยังใช้กันอยู่นะคะ นั่นก็คือแอป Canva นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักแอป Canva ไปด้วยกันค่ะ คือ ในแอปเนี่ยเราก็จะรู้จักกันดีนะคะ ถ้าอาจารย์สั่งงานมา มันก็จะสามารถทำได้หลากหลายมาก สามารถทำตารางเรียนก็ได้ เป็นไวท์บอร์ดทำ Presentation ปกติเราจะคุ้นเคยในการทำในPowerPoint อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าในแอป Canva เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ template ในแอปได้ฟรีๆเลยนะคะ อาจจะเป็น มันมีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินนะคะ แบบใช้โปร ถ้าเราเสียเงินเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ template ได้หลากหลายมากขึ้นมากๆ แต่ว่า ถึงเราจะไม่ได้เสียเงินก็มี template มากมายให้เราได้เลือกใช้นะคะ เหมาะสำหรับ เป็นนักศึกษาก็สามารถใช้ได้มากๆ เราสามารถดีไซน์เว็บไซต์ได้ด้วย เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียก็มีนะคะ สมมุติเราจะลง IG Story ที่ ฮิตๆกัน เราก็สามารถมี template ที่จะสามารถลง IG Story ได้ด้วย งานพิมพ์ก็ฮิตนะคะ เราอาจจะทำเป็นโปสเตอร์ หรือว่าเป็นแผ่นพับ เราก็สามารถทำได้ เป็นโลโก้ที่ เรามักจะทำกันมากๆ ก็น่าจะเป็นพวกPresentation อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ ส่วน อ๋อ ถ้าเป็น ยอดฮิตในสมัยม.ปลายเราก็จะทำเป็น portfolio ซึ่งมันก็ เราก็ทำ portfolio เราก็ทำในแอป Canva นะคะ เราก็ทำได้ง่ายๆ เพราะว่ามี template มาให้แล้ว template ที่น่าสนใจก็มีเยอะมากแม้ว่ามันจะฟรี ก็มีให้เลือกสรรอย่างมากมายเลยทีเดียวล่ะค่ะ นี่ มีให้เลือกเยอะมากแล้วเราก็ไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องมานั่งทำกราฟิกเอง เพราะว่าเขามีมาให้นะคะ สามารถเลือกสติกเกอร์ เพิ่มสติกเกอร์เองได้เลย ปรับขนาดได้ทุกอย่าง เพิ่มรูปภาพทำให้มันเป็นโครงงานของเราเองนะคะ อันนี้เป็นงานของเราเอง ก็เป็นเราก็สามารถ อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างนะคะ งานที่ เราทำ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราสามารถที่จะดีไซน์เองก็ได้ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ มีเครื่องมือ มากมายนะคะ ที่ทำให้เราทำกราฟิกเองได้ เพิ่มรูปภาพเองได้ หรือว่าง่าย ๆ เลยคือเขาก็มีองค์ประกอบมาให้เราเลือกที่สามารถ เลือกองค์ประกอบ ในแอปนะคะ แล้วก็เอามาลงได้เลย แต่ว่า ในบางจุดก็อาจจะต้องใช้เป็นแบบโปรนิดนึง เสียเงินนิดนึง ไม่งั้นก็จะเป็นข้อจำกัดของแอปนี้นะคะ เป็น ข้อเสียของแอปก็คือ ถ้าเราไม่ได้มีเงินที่จะจ่าย แบบอัปเกรดเป็นแบบโปร เราก็จะมี template ให้เลือกน้อย มีสติกเกอร์ให้เลือกใช้ได้น้อยอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ ทำงานได้น้อย เลือกได้น้อยกว่า แต่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ แล้วก็ การทำก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นแอปที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเลือกใช้ ถ้าถามว่าถ้าไม่มี Canva เราจะสามารถใช้แอปไหนได้บ้าง ก็จะมีแอป Vista Create นะคะ กับ Adobe Express ที่เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้ คล้ายๆกันกับ Canva เป็นทำกราฟิกทำ วิดีโอ Presentation ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะคุ้นเคยกับ Canva มากกว่านะคะ เพราะว่ามันมีตัวเลือกให้ได้ ใช้มากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับแอป Canva นะคะ ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ